สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 นะคะ วันนี้นะคะเราก็มาเจอกันใน รายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะคะ ซึ่งในวันนี้เราจะมาเรียนกันในหัวข้อที่ต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วเนาะครั้งที่แล้วนะคะเราเรียนกันในเรื่องของการหาค่าความจริงของประพจน์ เมื่อเรากำหนดประพจน์มาให้นะคะ แล้วก็กำหนดค่าความจริงมาให้ เราก็จะสามารถหาค่าความจริงได้จากการที่เรากำหนด นะคะว่าประพจน์เนี่ยมันมีค่าความจริงเป็นอะไร แต่วันนี้นะคะเราจะไม่รู้ว่าค่าความจริงของประพจน์นั้นคืออะไร แต่เราจะมาสร้างตารางค่าความจริงกัน การสร้างตารางค่าความจริงนะคะคืออะไรหยิบหนังสือนะคะลูก หยิบหนังสือนะคะ เปิดมาที่หน้า 70 นะคะ เปิดมาที่หน้า 70 หนูจะเห็นหัวข้อ 2.4 นะคะ การสร้างตารางค่าความจริง การสร้างตารางค่าความจริงก็คือ เมื่อเราพิจารณาประพจน์ที่มีตัวเชื่อมนะคะ ก็อย่างเช่น not p p และ q q หรือ p ถ้า p แล้ว q แบบนี้นะคะ เราก็จะเห็นได้ว่าประพจน์เหล่านี้มี p มี q มี r เป็นประพจน์ย่อย ซึ่งเราเนี่ยยังไม่ได้กำหนดค่าความจริงนะคะ เราจะเรียก p q และ r ว่าเป็นตัวแปรแทนประพจน์ใด ๆนะคะ และเราเรียกประพจน์ที่มีตัวเชื่อมเนี่ยว่ารูปแบบของประพจน์นะคะ ทีนี้การพิจารณาค่าความจริงนะคะ เราจะพิจารณาแบบไหน ค่าความจริงของรูปแบบประพจน์นะคะ เราจะต้องกำหนดค่าความจริงของประพจน์ย่อยทุกกรณีที่เป็นไปได้ ทุกกรณีที่เป็นไปได้หมายถึงยังไงหนูดูนะคะ เช่น ถ้า p มีประพจน์เดียว ถ้ามีประพจน์เดียวคือ p แล้วจะมีกรณีค่าความจริงพิจารณา 2 กรณี ก็คือจริงกับเท็จนะคะ สมมุติว่ามี p เป็นประพจน์เนี่ยนะคะ ค่าความจริงที่เป็นไปได้เลย มันก็จะมีแค่ 2 กรณีคือเป็น จริงกับเป็นเท็จแบบนี้นะคะ ใช่ไหมลูก แต่ถ้าสมมุตินะคะ มันมี 2 ประพจน์นะคะ ถ้ามี 2 ประพจน์ให้เป็น p และ Q กรณีที่จะมีกรณีเกี่ยวกับการพิจารณาค่าความจริงจะมีทั้งหมด 4 กรณี ดูได้จากไหนดูนะคะ ถ้าเป็น p นะคะ จะมีค่าความจริงเป็นอะไร ถ้ามันเป็น p นะ ก็จะมีเป็นจริงกับเป็นเท็จนะคะ แต่ถ้ามี q มาด้วย q นะคะ อันนี้ก็จะแยกออกมาเป็นอะไร เป็นจริง แล้วก็เป็นเท็จ อันนี้ก็จะแยกออกมาเป็นจริง แล้วก็เป็นเท็จ เพราะฉะนั้นถ้ามันมี 2 ประพจน์ คือมี p และมี q จะมีการพิจารณาทั้งหมด 4 กรณีนะคะ 4 กรณี นั่นก็คือ p เป็นจริง q เป็นจริง p เป็นจริง q เป็นเท็จ Q P เป็นเท็จ Q เป็นจริง หรือเป็นเท็จทั้งคู่นะคะ เห็นปะแบบนี้นะคะ แล้วถ้ามันมีประพจน์ถึง 3 ประพจน์นะคะ จะมีทั้งหมดกี่กรณีหนูดูในหนังสือนะคะ ดูในหนังสือ หน้าที่ 70 เลยนะคะ จะมีทั้งหมดกี่กรณีหนูดูนะคะ P มี 2 กรณีก็คือเป็นจริงกับเป็นเท็จนะคะ แยกออกมา แยกออกมาเห็นปะลูก แยกออกมานะคะ ก็เป็นทั้งจริง แล้วก็เท็จ แล้วก็จริง แล้วก็เท็จนะคะ ก็แยกออกมา เห็นไหมลูก Q แล้วก็อันนี้คือ Q นะคะ R มี R ด้วยนะคะ เราก็แยกออกมาอีก ใช่ไหมลูก อีตัวนี้แยกออกมาเป็นจริงกับเท็จ เป็นจริงกับเท็จ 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 แล้วเราก็มาเขียนในตารางนะคะ เขียนในตารางนี้ ตารางนี้นะคะ ตารางนี้นะคะ เขียนแบบไหนหนูดูนะคะ อย่างแรกก็ไล่สเต็ปไป นี่ไง จริง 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 เท็จ จริง จริง เท็จ คือไล่ไปตามแผนภาพที่เขาเขียนนะคะ ไล่ไปตามเนี่ย แผนภาพต้นไม้เนี่ยที่เขาขีดไปกิ่งก้านนะคะ แล้วก็เขียนจนครบเนาะ อันนี้เป็นการสร้างตารางค่าความจริงนะคะ ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพมากยิ่งขึ้น เรามาดูตัวอย่างที่ 4 ตัวอย่างที่ 4 นะคะกำหนดให้ P และ Q เป็นประพจน์ จงสร้างตารางค่าความจริงของมีกี่ประพจน์ลูก มี 2 ประพจน์เป็น P และ Q นะคะ จงสร้างตารางค่าความจริงของอันนี้ มี 2 ประพจน์ แสดงว่ามีกี่กรณี 4 กรณีที่เราจะพิจารณานะคะ 4 กรณีที่เราจะพิจารณา การสร้างตารางค่าความจริง อย่างแรกนะคะ เขาให้หาสร้างตารางค่าความจริงของเขากำหนดมาให้ใช่ไหมว่าหาประพจน์นี้นะคะ หาประพจน์นี้ รูปแบบของประพจน์นะคะ ที่เขากำหนดให้ประกอบด้วยประพจน์ย่อย2ประพจน์ ก็คือประพจน์ย่อยในวงเล็บใช่ไหมลูก ประพจน์ย่อย2ประพจน์ก็คือ P กับ Q นะคะ จึงมีกรณีค่าความจริงทั้งหมด 4 กรณีนะคะ จะได้ดังตารางอย่างแรกนะคะ หนูใส่ P ไว้ก่อน P กับ Q ในตารางแรกนะคะ เวลาทำตารางทำ P กับ Q ไว้ก่อน ถ้าอยากรู้ว่าหนูจะเขียนยังไงอะคะอาจารย์หนูจำไม่ได้ ถ้าจำไม่ได้ทำแบบนี้ ที่คุณครูเขียนให้เมื่อสักครู่นี้นะคะ P มันก็เป็นจริงกับโอ้ยสักครู่นะ P เป็นจริงกับเท็จ แล้วมันก็ต้องแยกย่อยไปเป็น Q ใช่ไหมคะ เป็นจริง เป็นเท็จ เป็นจริง เป็นเท็จ เวลาเขียนก็คือ จริง จริง นี่ไง จริง จริง เห็นปะ P เป็นจริง Q เป็นจริง จริง เท็จ จริง เท็จ นะคะ เท็จ จริง เท็จ จริง แล้วก็เท็จ เท็จ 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 แบบนี้นะคะ หนูต้องเขียน PQ ในรูปแบบนี้นะลูก เขียน PQ ในรูปแบบนี้แล้วยังไงต่อ เราต้องทำ เวลาเราทำในไหนก่อน ทำในวงเล็บก่อนนะคะ ในวงเล็บแรกเราคืออะไร ถ้า P แล้ว Q เราก็เอามาใส่ตรงนี้นะคะ ถ้า P แล้ว Q เราก็มาใส่ตรงนี้ แล้วจะรู้ได้ไงว่ามันเป็นจริงเป็นเท็จจำได้ไหมคุณครูให้ท่องนะคะ ถ้า P แล้ว Q จำได้ไหมลูก ถ้าจริงแล้วเท็จเป็นเท็จนี่ไง ถ้าจริงแล้วเท็จเป็นเท็จ นอกนั้นเป็นอะไรหมดเลย เป็นจริงหมดเลย แล้วก็เอามาใส่ในนี้นั่นเองนะคะ สิ่งที่ครูให้ท่องนี่ไงนะคะ เรามาใช้ตรงนี้แล้วต่อไปเราก็ทำในวงเล็บถูกไหมลูก วงเล็บแรกเสร็จแล้วเรามาทำในวงเล็บ 2 ในวงเล็บ 2 เขากำหนด not p not p หมายถึงอะไร ถ้า p ตอนแรกมันเป็นจริง ถ้ามี not ข้างหน้ามันก็จะกลายเป็นเท็จ ตอนแรกถ้ามันเป็นเท็จมันก็จะกลายเป็นจริง เพราะฉะนั้น p นะคะ p ตัวแรกของเรา p ตัวแรกของเราเป็นอะไรลูก p ตัวแรกของเราเป็นจริงนะคะ not p ก็ต้องเป็นเท็จนะคะ เป็นจริงอยู่ก็ต้องเป็นเท็จ เป็นเท็จอยู่ก็ต้องเป็นจริง เป็นเท็จอยู่ก็ต้องเป็นจริง ใส่ not p แล้วนะคะ หลังจากนั้นในวงเล็บมีอะไรอีก มี not q อีก เราก็ทำนะคะ มี not q อีก q นะคะ ตอนแรกมันเป็นจริง not q ก็ต้องเป็นเท็จนะคะ สลับ เห็นปะทำใส่ค่าให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นในวงเล็บลูก ในวงเล็บเขาเชื่อมคือ not p และ not q นะคะ เราท่องว่าไง จริงและจริงเป็นจริงนะคะ เพราะฉะนั้นนี่ไง จริงและจริงถึงเป็นจริง นอกนั้นเป็นอะไรหมดคะ นอกนั้นเป็นเท็จหมด เราก็เอามาใส่ค่าตรงนี้ให้เรียบร้อย หลังจากเราใส่ค่าให้เรียบร้อยแล้วทำ2วงเล็บเรียบร้อยแล้ว 2วงเล็บมันเชื่อมด้วยอะไร ถ้าแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็เอาค่าของวงเล็บนี้นะคะ ค่าของวงเล็บนี้ ค่าของวงเล็บแรกนะคะ เชื่อมด้วยถ้าแล้วกับวงเล็บที่2นะคะ ถ้าแล้วเป็นเท็จกรณีเดียวคือ ถ้าจริงแล้วเท็จเป็นเท็จ หนูก็ดู จริงแล้วเท็จเป็นอะไร เป็นเท็จ อันนี้เท็จแล้วเท็จ อ้าว ก็ต้องเป็นจริงสิ จริงแล้วเท็จเป็นเท็จ อันนี้จริงก็ต้องเป็นจริง นี่คือเรียบร้อย การสร้างตารางค่าความจริง เห็นไหมคะลูก สิ่งที่ครูให้หนูทำ สิ่งที่ครูให้หนูท่อง จริงและจริงเป็นจริง เท็จหรือเท็จเป็นเท็จนะคะ มันจะใช้ได้ตลอดบทนี้เลย เราต้องท่องให้ได้จำให้แม่น เวลาทำข้อสอบทำแบบฝึกหัดทำอะไรก็แล้วแต่ ถ้าท่องอย่างเดียวแล้วกลัวสับสน หนูก็เขียนไว้บนกระดาษนะคะ เราจะได้ย้อนไปดู จะได้จำง่าย จะได้ไม่สับสนนะคะดูตัวอย่างที่ 5 ตัวอย่างที่ 5 กำหนดให้ P Q และ R เป็นประพจน์ จงสร้างตารางค่าความจริงของทีนี้มีกี่ประพจน์ลูก มี 3 ประพจน์ แสดงว่ามีทั้งหมด 8 กรณี แล้วก็เขียนเลย P เป็นอะไรบ้าง Q เป็นอะไรบ้าง R เป็นอะไรบ้างนะคะ ถ้าจำไม่ได้ก็เขียนเป็นแผนภาพต้นไม้อย่างที่ครูเคยเขียนให้นะลูก พอหลังจากนั้นนะคะ เราก็ทำในไหนก่อน ในวงเล็บก่อนในวงเล็บคือ P และ Q เป็นจริงกรณีเดียว P และ Q เนี่ยก็คือต้องเป็นจริงและจริงเป็นจริงนะคะ จริงและจริงเป็นจริงจริงและจริงเป็นจริงนะ เชื่อมด้วยและ P กับ Q ใช่ไหมจริงและจริงเป็นจริงจริงและจริงเป็นจริง อันนี้ไม่ใช่ก็เป็นเท็จ อันนี้ไม่ใช่ก็เป็นเท็จ เห็นไหมอันนี้ไม่ใช่ก็เป็นเท็จนะคะ ได้แล้วในวงเล็บ ในวงเล็บเสร็จแล้วเชื่อมด้วยอะไร ในวงเล็บเชื่อมด้วย ถ้าแล้วใช่ไหมคะ ในวงเล็บเนี่ยเชื่อมด้วยถ้าแล้วกับ R นะคะ ถ้าแล้วเป็นเท็จกรณีเดียวคือ ถ้าจริงแล้วเท็จเป็นเท็จ แต่หนูอย่าลืมนะว่าอะไรนำหน้า อันนี้นะคะ อันนี้นำหน้า หนูก็ดูถ้าจริงแล้วเท็จเป็นเท็จ มีกรณีไหนบ้างนะคะ อันนี้ถ้าจริงแล้วจริงไม่ใช่ก็ต้องเป็นจริง ถ้าจริงแล้วเท็จเป็นเท็จ เท็จแล้วไม่ใช่ก็เป็นจริง เท็จ ถ้าขึ้นต้นด้วยเท็จอะเป็นจริงหมดเลยแหละ พอเราจับไตได้แล้วเห็นปะนี่ก็คือการสร้างตารางค่าความจริงนะคะ นี่คือการสร้างตารางค่าความจริง ทีนี้มาดูหัวข้อ 2.5 รูปแบบของประพจน์ที่สมมูลกัน สมมูลกันคืออะไร สมมูลกันนะคะ ในตรรกศาสตร์ถ้ารูปแบบของประพจน์2รูปแบบใดมีค่าความจริงตรงกันกรณีต่อกรณีนะคะ แล้วจะสามารถนำไปใช้แทนกันได้ เรียกรูปแบบของประพจน์ทั้งสองว่า รูปแบบของประพจน์ที่สมมูลกัน อย่างเช่น P แล้ว Q กับ not P หรือ Q เป็นรูปแบบของประพจน์ที่สมมูลกัน ซึ่งเราสามารถตรวจสอบได้ลูก เราสามารถตรวจสอบความสมมูลกันได้ ดังนี้อย่างแรก อยากรู้ว่าอันนี้กับอันนี้มันสมมูลกันจริงไหมนะคะ เราก็หาค่าความจริงก่อน อย่างแรกมันมีแค่ P กับ Q ก็มี 4 กรณีP คือนี้ Q คือนี้ ใส่ตารางค่าความจริงเรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นหนูมาดู P ถ้า P แล้ว Q ถ้า P แล้ว Q ถ้าจริง จริงแล้วเท็จเป็นเท็จ นี่ไง จริงแล้วเท็จเป็นเท็จ มีอยู่กรณีเดียวนอกนั้นก็เป็นจริง เราก็ใส่ค่ามานะคะ เราทำอันนี้เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเรามาทำอันนี้สิ เรามาทำอันนี้นะคะ เรามาทำ not P หรือ Q เราทำ not P ให้ได้ก่อน เพราะเราไม่มี not P เรามีแต่ P เฉยๆใช่ไหมลูกนะคะ พอเราได้ not P แล้ว เราก็เชื่อมด้วย not P หรือ Q เชื่อมด้วยกัน เราก็จะได้ค่า not P หรือ Q นะคะ แล้วท่องหรือว่าเท็จหรือเท็จเป็นเท็จแสดงว่าเป็นเท็จกรณีเดียวคือต้องเป็น เท็จทั้งคู่ใช่ไหมคะคือกรณีนี้ เราก็จะได้ช่องตารางค่าความจริงของประพจน์2ประพจน์นี้มาแล้วประพจน์2ประพจน์นี้มานะคะเราได้ประพจน์2ค่าความจริงของประพจน์นี้กับประพจน์นี้หนูก็มาดูประพจน์นี้ช่องแรกเป็นจริงอันนี้ก็เป็นจริงอันนี้เป็นเท็จอันนี้ก็เป็นเท็จอันนี้เป็นจริงอ้าวอันนี้ก็เป็นจริงอันนี้เป็นจริงอันนี้ก็เป็นจริงเหมือนกันกรณีต่อกรณีเลยแสดงว่ามันทำไมกันลูกสมมูลกันนะคะซึ่งเราจะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ นี่3ขีดนะคะ3ขีดอย่างเงี้ยเนี่ยแบบนี้นะคะ3ขีด อันนี้คือสมมูลกันหรือสมมูลกับก็ได้นะคะเราไม่ต้องเขียนแบบนี้ก็ได้นะลูก เราไม่ต้องเขียนแบบนี้ก็ได้นะคะเห็นปะ เราไม่ต้องเขียนสมมูลกับก็ได้นะคะเราเขียนว่า เป็นสัญลักษณ์ตรงนี้ก็ได้นะคะสัญลักษณ์3ขีดตรงนี้ก็ได้อันนี้คือ ประพจน์ที่สมมูลกันหนูมาดูตัวอย่างที่6ดูตัวอย่างที่6สิให้ P และ Q เป็นประพจน์นะคะเปิดหน้า73ได้เลยให้ P และ Q เป็นประพจน์จงตรวจสอบว่า P หรือ Q สมมูลกับ Q หรือ P สมมูลกับ P หรือ Q หรือไม่เสร็จแล้วเราก็ต้องสร้างตารางค่าความจริงก่อนสร้าง P ก่อนสร้าง Q ก่อนนะคะสร้างไม่เป็นจำไม่ได้ก็ทำอย่างที่ครูบอกไงลูก P เป็นจริงเป็นเท็จ Q ก็แยกย่อยไปแยกย่อยไปเงี้ยนะคะเป็นเหมือนแผนภาพต้นไม้นะคะแล้วก็สร้างไปพอเราได้ตาราง P กับ Q แล้วเราก็มาดูประพจน์แรกเขาไปทำอะไร P หรือ Q หนูก็ลองทำเลย P หรือ Q ท่องหรือมาแล้วก็คือเท็จหรือเท็จเป็นเท็จนี่ไงเท็จหรือเท็จเป็นเท็จนอกนั้นเป็นอะไรเป็นจริงนะคะ Q หรือ P บ้างนะคะ Q หรือ P บ้าง เชื่อมด้วยหรือเป็นเท็จกรณีเดียวคือเท็จหรือเท็จเป็นเท็จนอกนั้นเป็นจริงแสดงว่ามันตรงกันหมดเลยเห็นปะมันตรงกันหมดเลยนะคะค่าความจริงที่ได้ในตารางมันตรงกันหมดเลยนี่ช่องแรกเป็นจริงอันนี้ก็เป็นจริงช่องนี้เป็นจริงอันนี้ก็เป็นจริงช่องนี้เป็นจริงอันนี้ก็เป็นจริงช่องนี้เป็นเท็จอันนี้ก็เป็นเท็จเหมือนกันกรณีต่อกรณีเลยดังนั้นทำไมกับลูกสมมูลกันนะคะหรือสมมูลกับก็ได้นะคะ ตัวอย่างที่7จงตรวจสอบว่า P เป็นประพจน์มีกรณีมีประพจน์เดียวมีกรณีเดียวมี2กรณีคือจริงกับเท็จนะคะสมมูลกับอันนี้หรือไม่ อย่างแรก ทำในวงเล็บก่อนก็คือมี P ทำในวงเล็บคือ not P เปลี่ยนไปพอ not เจอ not ก็เป็นตัวนี้นะคะแสดงว่ามันทำไมกันสมมูลกันไหมสมมูลกันนะคะสมมูลกันนะคะลูกสมมูลกัน ตัวอย่างที่8ตัวอย่างสุดท้ายตัวอย่างที่8ตัวอย่างที่8นะคะเขาบอกว่าไม่ใช่ตัวอย่างสุดท้ายสิตัวอย่างที่8นะคะเขาบอกว่ากำหนดให้ P และ Q เป็นประพจน์จงตรวจสอบว่าประพจน์นี้สมมูลกับประพจน์นี้หรือไม่นะคะเนื่องจาก P ถ้า P แล้ว Q สมมูลกับ not P หรือ Q มาแล้วจากข้างต้นที่เราพิสูจน์กันไปตัวอย่างข้างต้นนะคะแล้วมันก็สามารถทำไมกันได้สลับที่กันได้นะคะสลับที่ใส่ not แสดงว่ามันทำไมกันสมมูลกันนะคะอันนี้เราพิสูจน์มาตอนแรกว่ามันสมมูลกันนะคะทีนี้และเราก็นำมันมาทำไมกันลูกสลับที่กันนะคะเราเห็นว่ามันสลับที่กันได้นะคะแล้วทีนี้เราเทค คำว่าเทคก็คือใส่ not ทั้งคู่เข้าไปนะคะ หลังจากนั้นมันก็เป็นรูปแบบนี้นะคะมันเลยกลายเป็น ตัวนี้ออกมานะคะมันเลยสมมูลกันนั่นเองนะคะลูกมันใช้ตัวอย่างที่เรากำหนดที่เราพิสูจน์กันไปด้านข้างบนน่ะมาใช้นะคะทีนี้วิธีการนะคะมันมีรูปแบบของประพจน์สมมูลที่เราควรทราบหมายถึงว่าถ้าเราเห็นรูปแบบ ของประพจน์นี้เราจะรู้เลยว่ามันสมมูลกันเราไม่ต้องไปเสียเวลาคิดเลยนะคะนั่นก็คือถ้ามันเป็น P นะคะสมมูลกับเนี่ย not ซ้อน not เนี่ยเห็นไหมนิเสธซ้อนนิเสธ เนี่ยสมมูลกันนะคะ และถ้ามันเป็น P และ Q มันสลับที่กันได้และกับหรือสลับที่กันได้นะคะเวลาหนูไปเจอนะคะหนูจะได้ไม่ต้องไปสร้างตารางค่าความจริงถ้าเห็นมันสลับที่กันก็ตอบได้เลยว่ามันสมมูลกันนะคะแต่ถ้าอันนี้มี นิเสธอยู่ข้างหน้านะคะเวลาเรากระจายนิเสธเข้าไปเครื่องหมายและจะเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายหรือเห็นปะเวลาเรากระจายนิเสธเข้าไปเครื่องหมายและจะเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายหรือนะคะ ในทางเดียวกันถ้าเรามี not อยู่ข้างหน้าวงเล็บและข้างในเป็นหรือ เวลาเรากระจายนิเสธเข้าไปนะคะเครื่องหมายจะเปลี่ยนเป็นและนะคะนี่คือสิ่งที่เราควรทราบนะคะลูก นี่นะคะแล้วก็ลองไปดูนะคะแล้วก็ท่องมา หรือก็จำไม่ต้องท่องหรอกจำให้ได้นะคะอันนี้ครูไม่ได้ สอบท่องเนาะ ลองดูตัวอย่างที่9สิตัวอย่างที่9นะคะเขาบอกว่ากำหนดให้ P และ Q เป็นประพจน์จงตรวจสอบว่า สมมูลกันไหมนะคะประพจน์นี้สมมูลกันไหมเนื่องจากสิ่งที่ครูให้หนูดูให้หนูจำเมื่อสักครู่เนี้ย P แล้ว Q ถ้า P แล้ว Q มันสมมูลกับ not P หรือ Q นะคะแล้วทีนี้เรารู้ว่ามันทำไมกันได้สลับที่กันได้เราก็สลับที่กัน พอสลับที่กันนะคะ เราทำยังไงต่อเรา take not เข้าไปตัวนี้นะคะหนูดูนะจาก Q เนี่ยมันจะต้องสมมูลกับ not แล้วก็ซ้อน not Q ใช่ไหมที่เราท่องจำมันเลยกลายมาเป็นตัวนี้ลูกมันเลยกลายมาเป็นตัวนี้นะคะแล้ว พอเรากระจาย หรือว่าเรารวม not เข้ามาเห็นปะเรารวม not ออกไปข้างนอก เรารวมไอ้นี้เศษออกไปข้างนอกนะคะเราจะต้องเปลี่ยนเครื่องหมายอะไรจากหรือเป็นและจากและเป็นหรือใช่ไหมคะลูกนี่พอได้นี้มามันก็ตรงกับที่เราทำไมไว้ โจทย์ของเขามันก็คือมันทำไมกันสมมูลกันนะคะอันนี้คือการที่เราใช้ สิ่งที่เราจำมาหาเราไม่ต้องใช้ตารางค่าความจริงแต่ถ้าหนูจำไม่ได้ค่ะครูหนูกลัวทำแล้วจำไม่ได้เรามีวิธีการของเราคืออะไรลูก วิธีการของเราคือสร้างตารางค่าความจริงไงคะ ครูให้ถามว่า ประพจน์นี้สมมูลกับประพจน์นี้ไหมนะคะหนูจำมันนั้นไม่ได้ค่ะอาจารย์สิ่งที่อาจารย์จำมาค่ะหนูสร้างตารางค่าความจริงเลยค่ะมีประพจน์2ประพจน์มี4กรณีเขียนให้เรียบร้อย P เป็นแบบนี้ Q เป็นแบบนี้นะคะทำทีละประพจน์ หาประพจน์ P ถ้า P แล้ว Q ก่อน พอได้ถ้า P แล้ว Q มาก็หาอันนี้นะคะแล้วเราก็มาดูซิว่ากรณีต่อกรณีเนี่ยเขาสมมูลกันไหม ประพจน์แรกจริงอันนี้เป็นเท็จแล้วแสดงว่าสมมูลกันไหมไม่สมมูลกันนะคะมันมีบางกรณีที่ทำไมกันต่างกันดังนั้นทำไมไม่สมมูลกันนะคะหรือไม่สมมูลกับนั่นเองนะคะ ตัวอย่างสุดท้ายของแท้แล้วตัวอย่างที่11จงตรวจสอบว่าประพจน์2ประพจน์นี้สมมูลกันหรือไม่ ถ้า8ยกกำลัง2เป็นจำนวนคู่แล้ว8เป็นจำนวนคู่ ถ้า8ไม่เป็นจำนวนคู่แล้ว8ยกกำลัง2ไม่เป็นจำนวนคู่นะคะถ้าเขาให้เป็นประโยคมาแบบนี้เราก็กำหนดให้ P แทน8ยกกำลัง2เป็นจำนวนคู่นะคะ Q แทน8เป็นจำนวนคู่นะคะแล้วเราก็เขียนสัญลักษณ์อย่างอันแรกประพจน์แรกเขาบอกว่าถ้า8เป็นจำนวนคู่แล้วขอโทษค่ะถ้า8ยกกำลัง2เป็นจำนวนคู่แล้ว8เป็นจำนวนคู่หนูก็เขียนตรงนี้แทนนะคะเห็นปะจากประพจน์แรกส่วนประพจน์2นะคะ ถ้า8ไม่เป็นจำนวนคู่ก็คือ not ใช่ไหมนิเศษ แล้ว8ยกกำลัง2ไม่เป็นจำนวนคู่เราก็ใส่สัญลักษณ์แทนนะคะเนื่องจากเราจำได้ว่ามันทำไมกันสมมูลกันนะคะเราก็ตอบกันไปเลยว่าประพจน์ทั้งสองประพจน์นี้สมมูลกันแต่ถ้าสมมุติว่าเราจำไม่ได้เราสร้างอะไรลูกตารางนะคะสร้างตารางค่าความจริงเลย P คืออะไร Q คืออะไรสร้าง P แล้ว Q นะคะสร้างอะไรอีก not P และ not Q แบบนี้นะคะคือการสร้างตารางถ้าเราจำไม่ได้เนาะ ทีนี้วันนี้นะคะแบบฝึกหัดวันนี้ดู แบบฝึกหัดวันนี้เดี๋ยวครูดูก่อนนะคะ เปิดไปที่หน้าแบบฝึกหัด 2.4 นะคะ 2.4 ให้ทำข้อ 1 มันมีข้อเดียวนะลูกทำข้อ 1 ย่อย แล้วก็4ค่ะ ข้อ 1 กับข้อ 4 นะคะ แบบฝึกหัด 2.4 ทำข้อ 1 กับข้อ 4 นะคะ แบบฝึกหัด 2.5 นะคะ แบบฝึกหัด 2.5 ทำข้อ 2 ใหญ่นะคะ ข้อ 2 ใหญ่ทำข้อ 1 ข้อเดียวพอนะคะทำข้อ 1 ข้อเดียวพอเนาะนะคะ วันนี้มีการบ้านเท่านี้นะคะ อย่าลืมทบทวนนะคะ แล้วก็ท่องให้ได้จริงและจริงเป็นจริงเท็จหรือเท็จเป็นเท็จถ้าจริงแล้วเท็จเป็นเท็จจริงก็ต่อเมื่อจริงเป็นจริงเท็จก็ต่อเมื่อเท็จเป็นจริงนะคะ ท่องให้ได้เพราะเราต้องใช้ตลอดเลยนะคะ มีวิธีการท่องยังไงท่องได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมทำงานทำการบ้านแล้วก็ส่งอาจารย์ตามกำหนดเวลาให้เรียบร้อยนะคะ ใครส่งช้าส่งไม่ทันส่งไม่ได้มีปัญหาอะไรทักไลน์ส่วนตัวมานะคะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าเนาะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ